สวัสดีครับก็อยู่กับผมเจกันดั้มอีกเช่นเคยครับก็อยู่ในเกม Grand Summoner นะครับก็อยู่กับตัวด่าน Inheritance of the Sakura Secret นะครับ ซึ่งตัวด่านถ้าจะไม่ผิดน่าจะมา3วันมั้งแล้วก็จวนจะออกนะผมก็เห็นว่ามันเป็นด่านมาใหม่ให้เล่นแบบว่าแก้เบื่อในช่วงนี้ที่มันไม่ได้มีอะไรมาใหม่นอกจาก พวก แลนนัสของแต่ละธาตุนะไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ นั่นแหละไอรัดของแต่ละธาตุแบบธาตุไฟน้ำลมอะไรเงี้ยเพราะว่าที่เหลืออย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรใหม่เลยนะครับ นอกจากไอ ด่านที่แปลเป็นภาษาไทยคือ ทายาทแห่งความลับซากุระนะ ก็พูดถึงตัวอุปกรณ์ของด่านก่อนแล้วกันนะครับด่านมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะตัวเพิ่ม rate การ drop ตัวซากุระเบเทิลก็ตามนี้นะไอตัวเนี้ย ที่หลักๆก็คือตัวเนี้ยมันตัวด่านนี้มาเพื่อที่จะให้เราสะสมตัวอุปกรณ์ equipment ไม่ใช่ equip ของตัวด่านที่มี2ประเภทนะก็คือ ประเภท cycle แล้วก็ประเภท heal นะครับ ก็ ซากุระซอสอิซิ ก็พูดถึงตัวดาบนะครับซากุระซอสอิซานางินะครับ 1,700 damage ความเสียหาย earth เป็นประเภทความเสียหายกายภาพ ผู้ที่สวมใส่เพิ่มเกจ อีก1 arc gauge อีก1ในระยะเวลา3วินะครับก็คือ ฮะแค่นี้จริงเหรอคือถ้าถามหาถึงข้อดีแล้วก็ความน่าจะหยิบมาใช้ของอุปกรณ์ชิ้นนี้ผมรู้สึกว่า หาไม่ได้หาแทบไม่ได้แล้วว่าความดีหรือว่า อะไรที่มันควรจะทำให้เราเก็บสะสม อุปกรณ์ชิ้นนี้และทำให้มัน enchant 10 limit break 5เนี่ยมันความน่าที่จะอยากสะสมอยู่ตรงไหนกันอันนี้ไม่ทราบจริงนะแต่ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับถ้าใครสนใจก็ แล้วแต่นะครับ equipment 10ลด cooldown ของอุปกรณ์ลง 10% นะครับแค่นั้นเลยความสามารถ ability ตัวอาวุธนะครับ ก็ต่อมาก็พูดถึงตัวกิโมโนโอ้โห ขอพูดแค่ว่าชุดกิโมโนของซากุระแล้วกันไม่พูดชื่อเต็มนะเพราะว่าตัวอักษรมันบางอยู่เนี่ยเรามองไม่เห็นชัดนะ แล้วก็ อาจจะเอาสะกดเสียงผิดนะไม่ขอพูดแล้วกัน พูดถึงตัวความสามารถอุปกรณ์นะครับระยะเวลาในการ cooldown ของอุปกรณ์มันเราใช้40วิเลยนะถ้า limit break enchant ครบเลยนะครับคือ limit break 5 enchant 10นอกตามเนี้ย cooldown 40ถือว่านานนะกับอุปกรณ์ heal ที่ อาจจะไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ก็ตามนะครับความสามารถของอุปกรณ์คือ heal ลบล้างสถานะ ช็อตแล้วก็พิษของคนที่เรากดเลือกใส่เลือก heal ให้อ่ะไม่ใช่อุปกรณ์แบบว่า heal หมู่นะแค่หนึ่งเป้าหมายที่เรากดเลือกให้เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้สวมใส่เองก็ได้หรือว่าจะเป็นเพื่อนในทีม 3-4 คนก็ได้คนไหนคนหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวผู้สวมใส่นะเพราะว่าในนี้ไม่ได้ระบุว่าต้อง เฉพาะผู้สวมใส่ไม่ได้ระบุแค่บอกว่าเป้าหมายนะครับ แล้วก็เพิ่ม max HP 2,000 ในระยะเวลา10วิ ต่อมาก็คือเพิ่มความต้านทานต่อสถานะช็อตแล้วก็พิษ อีก 60% ในระยะเวลา10วิเช่นกันนะครับก็คือ ไม่สมควรอย่างยิ่งในการเก็บสะสมเท่าไหร่นะเปลืองคลังเก็บequip ด้วยซ้ำผมมองว่า อุปกรณ์ดีๆชิ้นอื่นมีให้เก็บสะสมก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวผมเองผมมีแต้มเนื่องจากเพิ่งเคลียร์ด่านผ่านวันนี้นะตอนแรก ก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยมาเล่นเก็บตกวันนี้แหละก็เก็บตกวันนี้แหละแต่แค่ว่าพอมาดูความสามารถอุปกรณ์คือแบบ อีหยังวะ นี่ไปทำไมวะเนี่ย ก็ตามนั้นนะ ไม่มีอะไร เด่นเป็นพิเศษนะสำหรับรอบนี้อุ้ย ตัวด่านก็เนี่ยคุณใช้ตัวบ้านๆอย่างผมอ่ะตัวง่ายๆผมนี้ก็ได้ อ๋อกดไอ้โหมดลูปได้ด้วยไม่เคยกดเลยนะกลับมายังไม่ได้กดเลยนะ ก็ถ้าไม่สมมติไม่นับตัว High F Archer อ่ะ ก็ตัวอื่นก็ได้อ่ะ มันไม่ได้ทีมมันไม่ได้ยากเลยนะครับเนี่ยเราลองกดตีให้ดูเลยก็ได้มัน ด่านง่ายๆเลยคือแบบ ด่านมันก็ไม่ได้มันก็ เหมือนจะยากนะถ้าสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่แต่ ก็ถ้าเล่นมาสักพักนึงอะอย่างผมเล่นมาเกือบ2 ปีเงี้ย ก็ปีกว่าๆแล้วก็ไม่ถึง2 ปี ผมว่ามันก็มองว่าไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะ แม้ว่าตัวละครที่เราเจอจะเป็นซากุระกับไอ อะไรวะไอธาตุน้ำอะลืมชื่อและสุ่มได้บ่อยเหลือเกินไอ โยมิ โถนึกชื่อตั้งนานนึกไม่ออกดีแล้วมันเหลือบ <laughs> ตามองดูตรงนั้นพอดี ตรงชื่อตัวละครในด่านเนาะ เนี่ยก็ตามนี้นะคือตัวด่านเหมือนจะโหดเหมือนจะยากนะแต่ก็ไม่รู้สิหรือว่าผมมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะ พอทน มือทนเท้าซากุระได้นะเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่เลยตัวซากุระเนี่ย ไม่รู้สินะหรือเพราะมี hard เดิมรูปมันเลยแบบอะไรอะไรก็ง่ายหมดเลยนะเนี่ย ตามนี้นะคุณผู้ชมอุปกรณ์ก็ใส่แบบ auto นะ auto AI จัดให้เลยนะคือไม่ได้ใส่อะไรเจาะจงเป็นพิเศษนะยกเว้นแค่ไอ้ Melty Death เนี่ยอันนี้จะให้วอลกับก็หาใส่เลยนะโดยปกติของผมอะ โอ้โหมันโหมดแอนิเมชันอยู่นานนะมันเลยเคลียร์ด่านนานไปหน่อย52 วินะน่าจะราวๆ1 นาทีละมั้งโอเคไม่ถึง52 วินี่แหละ <laughs> โดดมัน Ultimate ไอ 2R ของ High Elf ไปนะ ก็ไม่รู้จริงๆนะว่าใน Goblin Slayer ชื่ออะไร ก็ในเกมมันเขียนว่า High Elf แค่นั้นแหละ High Elf Archer พูดผิดอ่ะ High Elf Archer ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้นะครับแค่รีวิวด่านกับ คลิปของด่านที่ drop มาเนี่ย ไอตัวนี้ก็ drop ได้จากด่านเท่านั้นนะครับน่าจะเป็นที่ไว้เพิ่ม enchant อุปกรณ์นะแล้วก็ตัวด่านก็มีโอกาส drop อุปกรณ์ครับแค่คำว่าโอกาสนะกับ ไม่รู้ดีความสามารถอุปกรณ์แบบ อย่างเงี้ย ก็ไฮไลท์ก่อนจบคลิปนะครับสั้นๆง่ายๆวันนี้แค่นี้เลยนะ แน่นอน ยังไงก็คง ไม่หวังแค่2ตัวหน้าตู้พอไอ้2ตัวหลังข้าง2ตัวหลังท้ายตู้เนี่ยมีแล้วไม่ขอหวังแล้วกัน สุ่มแบบโนการันตีไปเลยคุณผู้ชม ขอแบบจุกๆเลยนะ <laughs> เกมบอกไม่ต้องไม่คุณผู้ชม เอาแล้ว เอาแล้ว เอลซ่าหรือนัสเอ้ยเอลซ่าหรือเกย์ อย่างนี้ต้องหน้าตู้ไว้เนี่ย เฮ้ยตัวเดียวด้วย เอลซ่าไปเอลซ่าไปจบเอลซ่าไปจบ เกย์ก็ไม่แย่แต่ขอเป็น limited เกรฟูบัตเตอร์มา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  เกรฟูบัตเตอร์ได้ตัวรีวิวนะครับผม Increase Online Cycle เพิ่มความเสียหายทางกายภาพทั้งหมดอีก 20% Every time Arc is used ในขณะใช้เวลาในขณะที่ใช้ skill Arc เหรอ max สูงสุดสามารถ stack ได้ 100% ก็คือคล้ายๆกับลูซี่อ่ะน่าจะ stack ความเสียหายทางกายภาพให้ทั้งทีมได้ 5 ครั้งอ่ะเมื่อเราใช้ Arc นะ และเป็นช่วงเวลาของการใช้ Arc นั่นนะ Two Arc ยังไม่ดู skill เลย แล้วก็นะคุณผู้ชม ไม่รู้จะพูดยังไงนะ no guarantee นะสำหรับรอบนี้ no guarantee แต่ที่จริงใจก็หวังเอลซ่านะแต่ไม่เป็นไรเกรฟูบัตเตอร์ถึงแม้ว่า โอ้ damage จะห่างกว่าเอลซ่าพอสมควรแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ <laughs> อย่างน้อยก็ให้มันรู้ไปนะครับว่า 50 เพชรไม่การันตีเกมนี้ก็หวังพึ่งได้นะครับ ถ้าไม่นับว่าก่อนสุ่มคลิปเนี่ย รู้สึกว่าจะสุ่มด้วยเพชรที่สะสมมาได้ประมาณ 2 ครั้งนะสำหรับตู้ เกรย์แอนด์เอลซ่า สุ่มไป 2 ครั้งนะถ้ารวมครั้งที่อันนี้ก็เป็นครั้งที่ 3ไม่เกย์นะว่าเกย์ฉันโอ้โห จะไป สวยๆนะกับเกรย์ฟูเบเตอร์เดี๋ยวรอเอาโอเคนรีวิว skill แล้วกันว่ายังไงนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เวลานานๆทีลงคลิปใหม่จะมีการแจ้งเตือนนะครับถ้าเกิดมันขึ้นมานะถ้าไม่ขึ้นก็ขออภัยด้วยแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านครับทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆนะครับขอบคุณครับ